เอาหลัง
เฮ้ยมันไปซีทีหมดเลยเหรอ ไป
สวย
ไป
นี่
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายพี่หนูดูดูดูให้ดูให้ดูให้สวย
รออยู่รออยู่ จบแค่นั้น
วันนั้นโอ้ย
อ๋อ มาพี่ว่าถึงเวลาที่จะต้องเล่นเหมือนเดิมแล้ววะ
ออฟอะ
โอเค
ออฟมันไม่มีออฟ
กูก็เดินเล่นของกูไปไอ้เหี้ยแรงมึงโหดจังวะหลวงตาอาละวาดใครวะใครคือหลวงตาอาละวาดวะ
หลวงตาแล้วว่าคือใคร
ไม่รู้ซิปมา
ใครวะไอ้เหี้ยซิปมาในเกมอะนะ
แรง เออ งงเลยไอ้เหี้ย
เพื่อนพี่อะเปล่า
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยงงเลย
หนูว่าน่าจะเพื่อนพี่มั้งรอแป๊บ
บีสอง
ก้าวออกมาสองตัว มีตัวหนึ่งหน้ามิด
ยัดยังอยู่ซ้ายอยู่ ซ้าย โดนตก
สวย
เหี้ยแล้วกูตึงจัดช็อตเนี้ยกูบอกเลย หัวแตกไอ้เหี้ยเบอร์
โอเคหัวกู หัวกูรุด
ไอ้เหี้ยวันนี้ Ezqelusia ไม่สเปรย์วะเหี้ยไอ้เหี้ยหลวงตาอาละวาดใครวะเนี่ยพี่มีเพื่อนไหมหลวงตา
<coughs> หนูว่าเพื่อนพี่
อาละวาด
สักคนหนึ่งอะ
แล้วหลวงพี่อะ เหี้ยใครไว้สัตว์หลวงตาอาละวาดไอ้เหี้ยหืออ่านเฟซบ้างนะใครวะไอ้เหี้ยไอ้เขียวอ๋อไอ้เหี้ยป๊อปเพื่อนพี่เออมีคนป่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่เอามาไอ้โต้งไอ้โต้ง
อ๋อมาได้พี่อะ
Five minutes later.
สวัสดีครับมาประท้วงเหรอค
นี่ครับ
ไอ้เหี้ยใช้ชื่อเหี้ยอะไรไว้โต้งไอ้สัตว์หลวงตา
ะ
เออชื่อนี้แหละ
อาละวาดไอ้เหี้ยกูก็ว่าไอ้ใครทักมาหากู
พี่เล่นโดนลิ้นเลยก็ได้นะพี่
โอ้ด้วยลิ้นเลยเหรอ
เหี้ยโตยิงเด
ได้ตัวภาระไปซัมติงก็ซัมติง
ยัดเค <laughs> จะทำโต้งซะหน่อยจะทำโต้งซะหน่อยจะทำโต้งซะหน่อย
ซัมโต้ง ซัมโต้ง ซัมโต้ง
<laughs> กูว่าแล้ว หืมมึงเกือบนะมึงเกือบจริงๆนะกูบอกแค่นี้
สวยพี่
อ่าโอ้ยสวยเลยหลวงตาอาละวาดไอ้สัตว์อาละวาดเลยเนี่ยหลวงพี่มาช่วยแล้วหลวงตา
สวยพี่
พี่รออยู่พี่รออยู่
ยังไงสมองหนู
ไป
เดินให้เดินให้
back site ป่าวะ back site back site แน่นอน
อาจจะอ้อมซีดี
สวยครับ perfect ยอดว่ะเหี้ยหลวงตาเอาให้ไอ้สัตว์นี่มึงแสดงขันท็อปปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตาต้องไปทำวัดเช้าปะครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยรออะไร
อืมแบบรีบเล่นเกมอืม
เนี่ย
ใช่ครับวันนี้อยู่บ้านไม่ได้อยู่วัดวันนี้อยู่บ้านไม่ได้อยู่วัด
อ๋อ <laughs>
<laughs> อนุโมทนาบุญสาธุด้วยหลวงพี่
วันนี้นอนบ้านมาหาเมีย
อาชญาสนะ
ระวังเล่นใกล้นะ
เฮ้ย
สกิน
เฮ้ยนิ้วแข็งว่ะเมื่อกี้
นีออนแปดสิบอ่ะ
เอาบ้างนะ
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ย แม่ม timing กูตลอดเลยว่ะเฮียกูหันซ้ายกูโดนขวากูหันขวากูโดนซ้ายอีเห็ดสดอีเห็ดต้มยำ
นอนมาทีที
หิวเลยทีนี้
อุ้ยสวยโต้งเพื่อน
ลงไปข้างล่าง
โอ้ เฮียไอ้โต้ง
เฮ้ยทำไมทำ timing พวกมันแม่งดีอย่างวะ
ไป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 ค่อยเป็นค่อยไปไว้ค่อยเป็นค่อยไปดึง timing กันกลับมาหลวงตาอาละวาดไอสัตว์แม่งฝั่งนู้นไอ้เฮียเจ้าอาวาสอะไรเฮียหลวงตา
เออ
ไม่มีคำสวดไหนให้ดวงดีกว่านี้หรอ
ไม่มีไอ้สัตว์
<laughs>
ทำได้แค่นี้แหละ
เออแปดสิบไซเฟอร์ <coughs> หลัง ทีที โคตรซิ่งโคตรซิ่ง เยอะอะ ไม่อะ
ไม่เป็นไรวะได้ทายวะ
ผมก็ได้เล่น
เล่นตาหน้าใหม่ได้
ทำดีแล้ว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  ชิปชิปชิปได้มีเวลาเยอะเยอะมากเยอะมากเวลาเยอะมาก เจ็บนีออนเจ็บอยู่หน้าพี่เนี่ย รออยู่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 ช่วยหน่อย แทงให้พี่หน่อยไอ้แทงแทงกู บายตรง โดนโดนห้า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  สวยครับแค่นั้นจบ
ซีทีตัวหนึ่ง
กูควันเฮียเนี่ย
<laughs> เป็นสไตล์ต้อง
อยู่กลาง
อยู่ลิงก์ละ
อุ้ยเชี่ยเสียงหลุดสัตว์
โอเค เฮียหลงตาจัดให้แล้วดิ
เอ้ยมึงโดนหลวงตาแล้วไอ้เฮีย
เอสัต
ทำให้พีคฝั่งอีเลยเดียว
ไป
เออเนียนอยู่เอพี่
แล้ว
ออกไปข้าง โอ้ย
เฮ้ยสมอง ฮะ
อันนึง
โอ้โห โอ้โหร้อยสี่สิบโอ้ยยิงไม่โดนหัวไอ้เหี้ย
โอ้โห ลิงจัด
สมาธิแตกอย่า
เดดผิดทางว่ะ
รอบนี้กูว่ามันน่าจะมาฆ่ากูตรงกลางเลยกูไม่ยุ่งกับมันดีกว่า
อืมอืม
วิ่งกลับ เข้าไปแล้ว
ความอ้วนมาก
มีแฟนกิน เอาปะ
ตัวเดียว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 มี
ยิงเข้าหัวกู สมองออกมาไปไหนแล้วไม่รู้
ใช่พี่จอย
จอยน่าจะ
ไม่เจอตัวหนึ่ง
ว้าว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  bro
โอ้ เหี้ยมาแล้วเว้ยสัตว์ เหี้ยหลวงตากูอาละวาดจริงว่ะ
<laughs> เอออาละวาดจริง
ยิบหกคิวอ่ะ
ไอสัตว์หลวงตากูข้างไปแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
มันแค่เฟกพี่
กูถอย
แอบแล้ว
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ก็สาเหตุ ไป
เหี้ย
เออละ คือพลาดเมื่อกี้พลาดจัดมันออฟใช่ไหมพี่
เหี้ย timing แม่งใช่ดีนะไอ้เหี้ย สปอนเข้า สปอนเจ้าเดิมเข้า ครั้งที่ สอง Gaming Nation โอ้โห กราบขอบพระคุณมากๆรักเลยอ่ะ แวะไปฟังโปรโมชั่นดีๆ ส่วนลดดีๆ มากมาย ไปกันครับ Let's go กลับมาอีกครั้งเมื่อเติมเกม Valorant บน Gaming Nation สำหรับชำระผ่านเบอร์ True เท่านั้น ใช้โค้ด GRN เจ็ด EZQ ก็รับส่วนลดไปเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกิจกรรม Top Spender ห้าท่านแรกที่เติมเกม Valorant มากที่สุดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ก็ลุ้นรับรางวัล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วี พี มูลค่ากว่า สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทฟรีไปเลย ประกาศรายชื่อบนเพจ ใครเห็นก็ว่าเกม ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ อุ้ย นี่ไง พอยเข้าแล้ว โอ้โห ดีจริงเติมโคตรเร็ว และบอกเลยว่าซีซั่นใหม่พอดี Valorant skin สวยๆเข้าเพียบ Battle Pass ก็ใหม่ แวะเติมแป๊บ Battle Pass ขอย่างครับซีซั่นใหม่ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ Gaming Nation นะครับผมเข้ามา support กันอีกแล้ว เว็บเติมเกมดีๆ เติมง่ายเข้าไวต้อง Gaming Nation เท่านั้น และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมใส่โค้ดผมมา GRN เจ็ด EZQ บอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆ เพียบ ยังไงฝาก Gaming Nation ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็กลับไปรับชมเกมสนุกๆกันต่อนะครับ Let's go
ได้ไปไปลุมลุมลุม
โอ้โห อีกตัวนึง
หลังซ้าย
สวยเดี๋ยวหลังซ้ายเดี๋ยวเออ แค่นั้น สวยมากน้อง
เอสามตัวเลย
พอแล้วพอแล้วไปแล้วไปแล้ว
หลังซ้ายเข้าแล้ว หลังซ้ายใกล้นี้ตัวนึง
ซ้ายสอง อันนั้น
ไป
อันนี้เขาเก็บน้องแบบ
โอ้โห
โอ้โหนีออน
กูต้องใส่แม่งเลยวะไอ้เหี้ยนีออนเมื่อกี้โดยที่กูโดนป้อมยิงกูต้องช่างแม่งไงอีสัตว์
ระวังระวังด้าน ระวังระวังระวัง
น้องแพนได้ น้องแพนได้ เล่น
โอ้โห กลางออกเอ้ยเอแรงเอแรง
พี่ลองได้ปะเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
พี่ดันมาตัวหนึ่ง มาอีกตัวหนึ่งหน้าหน้าสะโพกพี่ เฮ้ยเจ็บแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ขวามีอีก
สวย
โอ้ยเชี่ยมันเดินมาแล้ว
สวยอยู่ขวาใกล้อะไร
มีใกล้ใกล้ใกล้
แอปเลยแอปเลยแอปเลย
จบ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  perfect ครับ
สวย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 
perfect ครับสุดยอด
ไปนั่งไปเดินที่
สองตัว มีนีออนด้วย
อุ้ยเฮีย
เฮ้ย
ตัว
เหี้ยติ๋มเฉยเลยเหี้ย
กลัว
มึงไม่ไปกูไปไอ้สัตว์ มาดิโง่ ไอ้เหี้ยติ๋มเพื่อหายเลยสัตว์
มาละ
ก็ตายกันไปข้างอ่ะกูพูดแค่นี้แหละ
เออ
ไอสัตว์
ใครโหวตเสมอชกหน้าแหกไอ้สัตว์
เออนาทีนี้ไม่ได้นะไอสัตว์
เจ็ดอ่ะ
ตาตาย
เฮ้ยมามามาตีเอมาตีเอมาตีได้ปะ
ใช่
มีก็
ลบสี่สิบลบสี่สิบลบสี่สิบ
ซีที
มันพูดได้คนหนึ่ง เออ
ไหว แค่นั้น
แอคดิ
ได้อัพด้วยกันแล้วครับ
อุ้ย
เย้ยทำไมกูไม่ยิงสามวะเว้ย เฮ้ยเจ็ด
แต่เลย
มาส่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่โดน
ฮะ โอ้ได้ทางมาเพื่อน
เอาไว้
สวยแล้วเพื่อนสวยแล้วสวยแล้ว
เดี๋ยวละ เนี่ยแบบบุกจริงวะ
เห็นปะคนไทย
คนไทยมันชอบปัญญาอ่อนเนาะ
เอง
กูด่าสวนด้วยช้าไปนิดนึง
และเป็นอะไร <laughs> มันมันพิมพ์อะไรพี่เมื่อกี้
จี จี easy โง่เลยเออ
เล่นช้ายังแพ้เข้ามาตายก็โง่เหอะวันหลังดึกแล้วนะ
โอ้โหแม่ปากดีจัด
แล้วมันเป็น อะไรไอ้สัตว์
เลย
เป็น
ไอ้เหี้ย
อะไรไอ้เหี้ย
แม่งพวกมึงก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
เอ้ย
ทำตัวสวะอยู่ได้น่า
จริง
กูไม่พิมพ์อะไรก่อนเหมือนเหงาอ่ะไอ้ห่า
หรือมึงอยากได้อีเทส
ถ้าถ้าลงมาจากมอเตอร์ไซค์ได้ปะล่ะ
เอางี้เลย เออลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วปะ
มันเพราะจอดที่เดิมอยู่ใช่ปะ
ใช่
เออจอดที่เดิมมันลงมาจากมอเตอร์ไซค์หน่อย
เอาได้
เอ๊ะไหนก็จะไหนแล้ว
อ๋ออัดอยู่
ไปทำอีกรอบ
ไม่เหี้ยอะไรอ่ะสปอนเข้า
ชาร์จพี่
อ่ะไป
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายวนต่อ
ให้กูทำเหี้ยอะไรแค่เนี้ย
เออแค่นี้แล้วไปแล้วไปเสียเวลาพี่ ไปเก็บรถด้วย ก่อนกลางถนนนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนอะไรของมึงวะ
นั่นแหละ